สวัสดีค่ะทุกคน เปิดมาก็เป็นภาพเรือสวยๆนะคะ เรือวัยรุ่นขับผ่านมาค่ะ เขาก็จะไปต่อนะคะ ไม่ใส่เสื้อผ้า เรืออยู่ตรงหน้านี่คือเขาตกปลาแซลมอนนะคะ พี่เขยสามีเขาซื้อเรือต่อเพื่อนมาค่ะ เพื่อนเขาไม่สบายเขาก็เลยขายต่อในราคาถูก แกก็เลยเอามาลองที่บ้านฤดูร้อนค่ะ แกตกปลาด้วยค่ะ แกตกแป๊บเดียวก็ได้ปลานะคะ อันนี้หลานชายคนโต เสียงร้องคือหลานชายคนเล็กค่ะ เขาถูกลงโทษไม่ให้ออกมาข้างนอก หลานชายคนโตฟังสามีอธิบาย
Nästa gång du får åka med oss så får du åka nydast. Tisdag hämtar vi.
Just det.
โอ้โห
Jaha, vi vickar den lite ditåt. Vicka.
เรือผ่านเยอะค่ะวันนี้ ช่วงโรงเรียนปิดเทอมเขาก็จะพาหลานๆมานั่งเรือกัน
Nu har vi motorn. Nu sitter den. Eller från Biltema. De har bra priser på fritids.
Ja.
Tänk på nu när vi åker. Här kan du sitta och träna. Ja. Nu lyfter. Tani. Kom ner.
อันนี้เขาพาลูกเขาเล่นเหมือนบานาน่าโบ๊ทบ้านเรานะคะ ตกปลาแซลมอนค่ะ
Resande är.
Så nästa gång om ni får spela i backen igen, då kan ni spela i
ชอบมากเวลาเรือผ่านหน้าบ้านค่ะ อันนี้ขับเรือชมวิวนะคะ สงสัยมีการดื่ม ยกมือเย้วเย้วเย้วอยู่ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ ชูชีพก็ไม่ใส่ นางจะเอารถไปเปลี่ยนค่ะ ต้องล้างให้เขาด้วย เอาไปส่งเขาแล้วเอาคันใหม่มา จะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ เขาก็ตกปลาอยู่ ในห้องนอนนี่เปิดพัดลมนะคะ ที่ห้องนอน ออกมาจากซาวน่า ก็จะเข้านอนแล้วนะคะทุกคน โชคดีมีเงินใช้นะคะ